โอ๊ยปวดท้องอย่างอันเนี้ยเราต้องไปดูก่อนว่าปวดท้องจากอวัยวะไหน
ครับ อืม
เอ๊ะปวดจากกระเพาะหรือเปล่าปวดจากลำไส้หรือเปล่าปวดจากเอ๊ะถุงน้ำดีหรือเปล่า
ครับ ครับ ตับอ่อนหรือเปล่า
ปวดจากหัวใจหรือเปล่าตับอ่อนหรือเปล่าปวดจากเส้นเลือดในท้องหรือเปล่าโอ้โหมันปวดได้เต็มไปหมดเลยเห็นไหม
ใช่ อืม ครับ
แต่ในการปวดของแต่ละโรคเนี่ยก็จะปวดไม่เหมือนกันที่สองก็คือเวลาเขาซักประวัติเจ็บตอนไหนเบาตอนไหนเนี่ยนั้นในแต่ละโรคเนี่ยก็จะมีสาเหตุ
ครับอืม ครับ
ในแต่ละอันที่แตกต่างกันเนาะคุณหมอในรายการก็เลยต้องซักพวกนี้อยู่อย่างเงี้ยเนาะ
คุณก๊อฟแม่นมากครับจริงๆผมอาจจะเพิ่มอีกนิดนึงคุณหมออาการคือเรื่องของ
อืม อืม
radiation ครับคืออาการปวดเนี่ยมันมีร้าวไปตรงไหนหรือเปล่าครับเพราะว่าอย่างเช่นถ้าเกิด
อ่า
typical นะครับของโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ยก็จะมีอาการร้าวไปแขน
อ่า
ร้าวไปไหล่ไปคอได้
อ่า
ประมาณนี้ครับหรือถ้าเกิดว่าบริเวณใต้ลิ้นปี่ก็มีตับอ่อนใช่ไหมครับถ้าเป็นตับอ่อนอักเสบก็อาจจะมีอาการร้าวไปทะลุหลังได้
อืม
ส่วนที่ทำอะไรดีขึ้นตับอ่อนอักเสบก็นั่งงอตัวแล้วจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันแบบมี typical finding ของแต่ละโรค
ใช่
ที่เป็นที่แบบทำมีครูตัวชี้นำให้เราพอนึกถึงโรคไหน
ชี้นำ ว่าจะแบบนึกถึงโรคไหนได้บ้าง